ท่านนะครับ วันนี้เราช่อง The Best TANKER 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถถัง M5 M6 Yo นะครับ 5 Yo เลยนะ M6 Yo นะครับ ซึ่งคันนี้ครับจะเป็น ต่อมาจาก M5 Yo ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วครับคันนี้แต่ว่าผมยังไม่ได้ขายมันทิ้งไปเพราะผมคิดว่าอาจจะมีความจำเป็นอยู่นิดหน่อย แต่ก็เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวพอหมดงบก็ขายไปเองแหละ ซึ่งคันนี้นะเป็นหนึ่งในสิ่งที่อัปเดตมาใน 8.0 อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปM5 Yo คือคันนี้อัปเดตมาใน 8.0 อยู่ในสายของ M Yo ครับจะเป็นสาย Yo ที่ต่อสายมาใหม่ ซึ่งคันนี้เป็น tier 10 ที่ผมพูดไปในคลิปว่าผมจะต่อคันนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้ว คือผมไปซื้อการ์ดคูณ 5 มาแล้วก็มาใช้กับ M5 Yo แล้วก็ปั่นมาเรื่อยๆ ก็ขอบคุณคุณ DBU นะ ถ้าเกิดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะที่ ช่วยผมปั่นทำให้ผมได้ M6 Yo เร็วขึ้นนะขอบคุณนะผมขอบคุณคุณมากเลย แล้วก็คันนี้นะ จะมีปืน 2 แบบคือจะเป็นปืน tier 10ทั้งคู่ แต่ว่าปืน tier 10ที่ผมใช้ตอนนี้คือเป็นปืน tier 10 3 นัด damage อยู่ที่ 300 การเจาะเกราะอยู่ที่ 258 ส่วนปืน tier 10อีกกระบอกหนึ่งจะอยู่ที่ 450 แล้วก็การเจาะเกราะอยู่ที่ 252 ซึ่งแต่ก่อนอะผมเมื่อวานนะผมจะบอกว่าผมเลือกใช้ปืน 2 นัดมา magazine 2 นัดแล้วแบบคือผมแพ้แม่งเกือบทุกตาแบบยิง damage ได้แบบพันกว่าบางตาน้อยสุดคือศูนย์ damage ทำอะไรไม่ได้เลยโดนเขาลุมขี้ลุมฆ่า แล้วผมก็เพิ่งมานึกว่าเออไหนลองเปลี่ยนปืน 3 นัดแล้ว แล้วก็ได้รับการตอบรับมาจากคนใน Messenger หลายๆคนก็บอกว่าให้ผมใช้ปืน 3 นัดดีกว่า เพราะว่าถึงแม้ damage มันอาจจะสู้ปืน 2 นัดไม่ได้ แต่ว่าการเจาะเกราะมันสู้ได้คือมันสู้ได้เลยอะเพราะมันเจาะเกราะเพิ่มขึ้น 6 จริงมันก็แค่6อะแต่ว่ามันก็ดีกว่าแล้วก็3นัดมันยิงได้จุใจ และที่สำคัญที่สุดนะ ปืน3นัดมันเอ้ยปืน2นัดมันป้อนกระสุน21นะ แต่ปืนนี้ป้อนกระสุนแค่13วิ ซึ่ง ใช่มันเร็วมาก 13 วินี่เร็วกว่า T57 แล้วก็ AMX อีกนะ ใช่ซึ่งมันเร็วมากแต่ว่า damage มันค่อนข้างน้อยครับติดนัดละ200 ติดคีมากสุด 350 แต่ไม่เคยเกิน 400 ผมไม่เคยเจอ แล้วก็คันนี้นะเกราะคันนี้จะอยู่ที่ 142 ความเร็วจะอยู่ที่ 28 และการหมุนตัวจะอยู่ที่ 24.80 ซึ่งเรื่องเกราะเนี่ย เกราะด้านหน้าเขาจะหนาเกราะหัวจะหนา แต่จะบาง 2 จุดคือเพจล่างบาง แล้วก็เป็นฝาหม้อข้าวบาง และคันนี้ข้างๆราง HE เข้าหมดนะ ถ้าเกิดเล็งดีๆ HE เข้า แต่ผมไม่เคยลองหรอกเพราะว่าตั้งแต่ซื้อถังคันนี้มาก็ไม่ได้รถถังคันอื่นเลยติดมากคันนี้ติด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 แบบติดหนึบไปเลยเหมือนตากาวตาช้างอ่ะส่วนเรื่องความเร็วกับ speed นะครับความเร็วค่อนข้างโอเคครับแต่ว่าจุดอ่อนคันนี้อย่างนึงคือหมุนตัวค่อนข้างช้านะผมย้ำเลยว่าช้าหมุนตัวไม่ถึง 30 กิโลไม่ถึง 30% ของที่เกมจัดมาให้ แต่ก็คันนี้หมุนป้อมไวนะครับก็ใช้เทคนิคในการหมุนป้อมตามด้วยก็ช่วยได้เยอะ ส่วนเรื่องเป้าคันนี้ก็เล็งดีครับอย่าเล็งถ้าเกิดเล็งเป้าไม่หุบสุดอาจจะไม่โดน แต่ถ้าเกิดเล็งเป้าหุบสุดรับรองว่าโดนแน่นอนหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนยุทธภัณฑ์ผมจะจัดเป็นชุดเครื่องมือชุดผสมพยาบาลแล้วก็เป็นชุดเครื่องมือสารพัดประโยชน์ส่วนยุทธภัณฑ์ผมจัดเป็น อะไรว่ารางใส่โค้กขวดโคล่าแล้วก็ชุดป้องกันนะครับกระสุนผมจัดเป็น AP 25 นัดลูกคี14 นัดและลูก HE 6 นัดส่วนอุปกรณ์ ยังไม่ใส่ครับตังค์ไม่มี คือเล่นคันนี้ตังค์แม่งติดลบแบบ ทีละพันสองพันอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาบวกก็บวก 4,000 5,000 หรือบวกหมื่นอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาติดลบใหม่มันก็จะวนเวียนเงี้ยตังค์แบบไม่เคยติด300,000เลยไปรีวิวกันห้องเกมได้ก็ห้อง tier 10 tier 9นะครับ ไปกัน คันนี้นะจะเห็นว่า top speed เขาจะอยู่ประมาณ นั้นแหละประมาณเท่าไหร่วะลืมดู ยิงไม่โดนเป้ามันไกลเกินไป มีโอกาสอีก2นัด1นัด315ครับ FV เหมือนไม่โดนนะครับกระสุนเขาวิ่งไปข้างหน้าเหมือนไม่โดนนะผมเห็นเมื่อกี้ นั่นไง600ใครวะ15แน่ๆแม่นขนาดนี้615ชาตินี้ผมก็ยังคงเจาะเกาะyo6ไม่เข้านะเกาะมัน OP มากเลยเนี่ยผมยิงเขาไม่เข้าเขาก็ยิงผมไม่เข้า แล้วผมมาอยู่คนเดียวด้วย คือเกาะใครเล่นyo6เป็นนี่ OP นะครับผมย้ำว่า OP นะครับไม่ว่าจะเป็นปืน2นัดหรือ3นัดเอ้ย3นัดหรือ2นัดถือว่า OP นะเพราะว่า ด้วยการที่ว่าคันมัน ยังไงล่ะคันแม่งเล็กมากเงี้ยโอ้โหแบบโคตรเล็กต้องแบบต้องเล็งดีๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยผมยิงด้านหน้าเขายังไม่เข้าเลยเนี่ย เห็นไหมผมต้องยิงข้างหรือยิงหัวด้านหน้าคือโอกาสเข้าได้ยากถ้าเกิดเล็งไม่ดีหรือไม่ใช่ลูกทองนะ เปอร์เซ็นต์โอกาสเข้ายากมากครับผมถึงเกลียดไอyo6นี่มาก อะไรวะ พลาด2นัดไม่เข้า1นัด ผมควรทำไงเนี่ยแป๊บนึงนะ โอเคโฮลี่ตายไปแล้วเหลือแค่กิล15ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ นั่นไง มา6ถามจริง ผมติดอยู่5มา โอเค หมดแม็กแล้วใช่ไหม เอากิวดีกว่า โอ้โห บางทีเป้ามันก็แบลๆอย่างเงี้ย600ไม่เข้า หนึ่งนัดเข้าให้ สองนัดไม่เข้า ลงครับโหลดแม็กใหม่เลย ขืนอยู่โดนกิวยิงตายแน่เลย มาครับจะลงมาไหม ขอนะกิว ลาก่อนเรียบร้อยได้กิวไปอีกหนึ่งคิวครับ เกาะแม่งโอพีเกิน nerf ได้ nerf มัน WG โอเค พอได้อยู่นะ damage 2,000 ขึ้นนี่ก็ถือว่าโอเคสำหรับปืนนี้นะเพราะว่า damage เบา โยโชคดีไปรอด รอดไปนะมึง โอ้ไม่ทัน ก็ตาแรกก็ชนะนะครับได้ damage รวมๆ 2,352 ได้ไป1 kill คือกริล15นะครับโดยการไปลาดเขาช็อตสุดท้าย <laughs> ไปเกมที่2มาครับเกมที่2ห้อง tier 9 tier 10นะครับ แล้วก็มีอย่างที่ผมอยากจะบอก เดี๋ยว นี่คือคันเดียวกับที่เจอตาที่แล้วใช่ไหม ผมไม่ได้ดูอวตารเขาไว้น่าจะไม่ใช่นะ ไม่ใช่พอเขาเป็น2นัดแล้วปืนกลชี้ขึ้นไม่ได้โดดไม่ได้ง่อยลง แล้วก็ถ้าเกิด คนนี้มาดูคลิปผมต้องขอขอบคุณนะครับ ผมขอขอบคุณผมเรียกชื่อแล้วขอขอบคุณคุณต้นนะครับที่ทำให้ผมได้ตรัสรู้ ผมรู้ผมอาจจะทำอะไรผิดไปเมื่อคืนแหละผมอาจจะงองแงงงแงแต่ก็ มันเป็นนิสัยผมก็จะพยายามแก้นะแต่ว่าผมขอขอบคุณที่คุณจ้ำจี้จ้ำไชผมจนผมรู้ว่า3นัดมันดีกว่า2นัดมากก็ถ้าเกิดเขามาดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทีดีมีโฮลี่กับ E4 2นัดนี่เจ็บหนักเลยนะ E4 ตรงนู้นโฮลี่ไม่อยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงนี้1นัดเข้าไป70นั่นไง T57 อยู่ตรงนั้น ผมกลัวโฮลีอ่ะเจาะดีโฮลีอ่ะ แล้วก็คันนี้สามารถถอยหลังนาทีนะครับไม่มีวันขาด ของเขาดีอเมริกา ปิวโดน200คันนี้ถ้าเกิด damage ไม่สูงอย่าว่านะเพราะว่า damage มันเบาครับนัดละ200เองยิง 2,000 ก็10 นัดอะ อาจจะมีติดคีบ้างนัด2นัดแต่ก็ไม่เยอะหรอก น้อยครั้งที่จะติด ผมก็พยายาม snap เอานะเพราะว่าเกาะคันนี้ข้างๆไม่หนาหนาบางมากหน้าหนาอย่างเดียว หน้าหนาหัวหนาข้างอย่าถาม HE เข้า นั่นไงโฮลี่ตรงนู้นจริงด้วย ทางธรรมดามีไม่ไปต้องไปแบบ epic ทางธรรมดามีไม่ไปต้องไปทาง epic ทางที่คนอื่นเขาไม่ไปกัน โดนนัดหนึ่งนัด easy หันมา ไม่เข้าวัดฟัก เล็งข้างไม่เข้าไปโดนป้อม วิสนใจไหม Holy shit เนี่ยอันนี้ก็ติดน่าจะติดคีย์นะครับนิดหน่อย300ได้1คันครับได้2คิว damage 3,000 รวมๆ ก็ตาที่3,000อะไรอ่ะตาที่2ก็ชนะนะครับได้ damage ไป 2,661 นะครับได้ไป2 kill นะครับ ไปเกมที่3นะครับเกมที่3ห้อง tier 10 tier 9เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดผมปล่อยคลิปนี้ไปคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็น ยังไงอะไอคลิปyo6ผมก็ทำได้ตาละ 2,500 แต่ไม่ต่ำกว่า 2,000 แล้วก็ไม่สูงกว่า 2,000 ไม่สูงกว่า 3,000 ก็เลยงงว่ามันเป็นคำสาปหรืออะไรวะหรือเล่นกากหรืออะไร แต่ปกติถ้าเกิดผมลองดูผมไปเล่นตาธรรมดามือนี่ผมทำได้ประมาณ 2,000 3,000 แหละไม่เคยเกินเลยนะเพราะว่าโอกาสที่จะยิง บางทีมันมีน้อยนะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแบบฝีมือแบบยิงแบบนักแข่งแบบ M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  เอาคืออย่างแรกคือเขาอาจจะเล่นเก่งอันนี้ต้องยอมรับเขาเล่นเก่งด้วยแล้วก็อีกอย่างที่เป็นสำคัญคือต้องมีโชคเวลาสมมติแบบโดน JG ยิงเงี้ยแล้วแบบยิงไม่เข้าเงี้ยก็ต่อชีวิตได้อีกแล้วก็อีกสิ่งนึงที่สำคัญมากครับคือมีโอกาสครับโอกาสคือสิ่งสำคัญที่สุดโอกาสในการยิงศัตรูโอกาสที่จะมีศัตรูโง่ๆมาให้ยิงฟรีอ่ะ แบบบางทีแบบเจอเนี่ยศัตรูแม่งเล่นฉลาดเนี่ยแม่งไม่ออกมาก็ได้ damage น้อยแล้วก็ โอเค ไม่ถูกใจสิ่งนี้ เมาเชด หนึ่งนัด ใคร 300ใครครับ ลบลบลบมาหก มีอีมิว2นะมา6แล้วก็พยายามดันๆไป ผมไม่ปืนผมก็ยังเจาะเกาะอีมิว2ไม่ทันนะเกาะมันก็ยังโอพี แต่ก็ใช้ลูกทองไม่แน่นะผมลองดิ ก็ไม่เข้าลูกทองไม่เข้า อย่าเสียเวลาไปช่วยที่โอ้ยนั่น
One of our trucks was hit.
นะ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรครับ เมื่อกี้คือสุนผมดีดไปตรงไหนครับผมดีดไปตรงไหนส่วนไหนของโลกครับ ผมเห็นนะเมื่อกี้แล้วอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาไหมเอาจะเอายังไงเนี่ย เอาจะเอายังไงเนี่ย54เนี่ย เมื่อกี้กระสุนผมดีดไปส่วนไหนของโลกครับ ผมงงมากเลย กระสุนผมดีดไปดาวอังคารหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นเต็มสองตาเลย ดีดไปนู่น War of Tank ก็งี้แหละ Game of RNG เดี๋ยวมึงจะปิดคลิปอย่างนี้ไม่ได้นะ
Armor is damaged. We didn't even scratch
เดี๋ยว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 ไอ ทีม Where's my team
Penetration.
ไอ้ยิงตอนนั้นก็ไม่ได้วะ
Vehicle is hit.
เลโอเราอยู่ไหนเนาะ อยู่ในใจคุณมั้ง โอเคผมตัดเลยแล้วกันเสียเวลา เอ้ย 1,400ไอ้ 12,000ไอ้ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเจ้า yo6 ของเรานะครับกับปืนเป่าแปะ3นัดนะครับ อย่าเรียกว่าเป่าแปะเขาเรียกว่าปืนดีครับ2นัดมันปืนทำ damage อันนี้มันปืนตอดเขาเรียกปืนตอด ก็เฮ้ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราเป็นกำลังใจเหมือนดันคลิปมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย